ไหลลงไปเป็นขาวๆนี่นมเด้อดินี่ เป็นขาวๆดีนมนมจืด ติดอยู่ตามใบ เทใส่ตรงเนี้ย พอเราหยดตรงนี้น้ำก็ไหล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 ลงมาเลย ตามตามลำต้นมันเนี่ย จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน ทั้งชาวต่างประเทศชาวลาวชาวไทย ในต่างประเทศในยุโรปเนาะ เมื่อนี้พามาเที่ยวชมสวน <laughs> ว่ามันชมสวนอะมาไล่ เอานมจืด นมจืดสองกระป๋อง แล้วก็น้ำครึ่งถ้วย น้ำเปล่าครึ่งถ้วยแล้วก็น้ำ ขี้เถ้า เนาะ น้ำด่างขี้เถ้า ครึ่งถ้วยผสมกัน ผสมกันใส่ในกะละมังแล้วก็เอามา มาจุ่ม จุ่มใส่แบบนี้ จุ่มแล้วก็จิ้มไปที่เนี่ย จิ้มไปที่ช่อดอกช่อดอกจะมีเพี้ยเนาะ ช่อดอกถั่วฝักยาวเขาจะมีเพี้ย เพี้ยดำตัวน้อยๆอ่ะเยอะเลย นี่นี่นี่ ยังอยู่เยอะนี่นี่นี่ เห็นไหม แล้วก็มีมดมดกับเพี้ยอยู่น้ำกันเนาะ แต่กี้ไปไล่แตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง แต่ช่อนี่หนักก็เพื่อนอ่ามีตัวตัวเพี้ยที่เป็นเนี่ย ตัวดำๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีเกาะอยู่เต็มไปเลย อาดขึ้นเลย เอานี้เช็ดเช็ดแล้วก็ไล่ไล่ แล้วก็จะมีความเหนียวเหนียวเนาะ เดี๋ยว ตอนเช้าก็จะเอาน้ำมาฉีด มาฉีดให้ความเหนียวของนมนะออก ดูดิถั่วกำลังเป็นหน่วยเด้ กำลังจะเป็นถั่ว เพี้ยมาลงซะแล้ว จ้าเพื่อนเพื่อนผู้ใดจะจะไล่เพี้ยแบบนี้ก็ไล่ไล่ได้แล้วจ้าเนี่ย ไล่เพี้ยแบบนมจืด ถ้าผู้ใดปลูก ปลูกหน่อย นี่ปลูกนิดเดียวเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองฝั่งละหกนะ สิบสองต้น ปลูกสิบสองต้นปลูกไว้กิน ปลูกน้อยเราก็ใช้นมเนาะ เนี่ยสองฝั่งเนี่ย เพื่อนๆคนไหนปลูกถั่วฝักยาวเจอเพี้ยก็อยาก อยากลองไล่เพี้ยแบบแบบนี้ก็ได้เด้อจ้า อาจจะมาอัปเดต ว่าถั่วของเขาถือไล่ไล่ไล่เพี้ยแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ มาถามมาเบิ่งน้ำกันจ้า ขอบคุณมากๆจ้าสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังใจ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพามาดูใหม่ว่า พรุ่งนี้ไอ้ไอ้ช่อดอกเนี้ย เนี่ย เพี้ยจะยังอยู่ไหม